และนี่ก็คือสมาร์ทโฟนที่ราคาถูกที่สุดสเปคดีที่สุดณเวลานี้ครับเพื่อนๆกับราคาเพียงแค่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง เพื่อนๆจะได้ตัว RAM สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หน้าจอความละเอียด Full เอช ดี Plus ได้กล้องไปใช้งานทั้งหมด ห้า ตัว พอร์ตชาร์จเป็น Type C อีกต่างหาก โอ้โห ข้อดีต้องบอกว่าเยอะมากๆนะครับ แล้วข้อเสียของรุ่นนี้มีอะไร มีหรือเปล่ากับราคานี้ มีนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่ที่อาจจะให้มาน้อยสักนิดนึงกับความจุ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะฮะสำหรับใครที่แบตหมดระหว่างวัน วันนี้พี่อยากจะมาแนะนำอีกหนึ่งไอเทมตัวเด็ดเลยนะครับ ที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องของแบตเตอรี่ นั่นก็คือ power bank ของแบรนด์ VIVAN รุ่น เอ็ม สิบ นั่นเองนะครับ สำหรับ power bank VIVAN เอ็ม สิบ ตัวนี้นะครับ สินค้าของเขาเนี่ยได้รับมาตรฐานมอกอีกต่างหากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมั่นใจได้เลยว่าสินค้าเนี่ยมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคอย่างแน่นอน และในส่วนของการรับประกันสินค้านะครับ ตัวนี้อยู่ที่ขั้นต่ำเนี่ยหนึ่งปีทุกชิ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันหน่อยนะครับ ดูซิว่าอุปกรณ์เขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยจะเป็นสาย ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้เป็นพอร์ต Type C นะครับ จะเป็นแบบ A to C นะครับเพื่อนๆ ต่อมาจะเป็นตัว power bank VIVAN เอ็ม สิบ นะครับ ตัวเครื่องของเขาเนี่ย ผิวของวัสดุจะเป็นงานแบบด้านๆนะครับ เวลาที่เราจับเนี่ยให้ความรู้สึกว่ากระชับถนัดมือไม่ลื่น เดี๋ยวเรามาดูกันที่พอร์ตต่างๆของ power bank ตัวนี้กันหน่อยนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเนี่ยจะเป็นช่องเสียบ micro ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้สามารถชาร์จไฟเข้าเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ ตัวกลางเนี่ยจะเป็นช่องเสียบสายชาร์จเป็น Type C นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ C to C นะครับเพื่อนๆสามารถใช้ไฟเข้าเนี่ยอยู่ที่ สิบแปด วัตต์นะครับ แล้วก็สามารถจ่ายไฟออกเนี่ยอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งการชาร์จของเขาเนี่ยรองรับแบบ พี ดี ด้วยนะครับ หรือว่า Power Delivery นั่นเอง ส่วนฝั่งขวาจะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี Type A นะครับเพื่อนๆ ซึ่งตัวนี้สามารถจ่ายไฟออกได้ที่ สิบแปด วัตต์เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของความจุแบตเตอรี่นะครับ VIVAN เอ็ม สิบ ตัวนี้ความจุอยู่ที่ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ และที่สำคัญเลยเนี่ย หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ตัวนี้เป็นแอมป์เต็มนะครับ ไม่มีโกหกตัวเลขอย่างแน่นอน ซึ่งถ้าหากว่ามือถือของเราแบตเตอรี่หมดทั้งสองเครื่องในเวลาเดียวกัน เราก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ทั้งสองเครื่องพร้อมๆกันเลยนะครับ พอร์ตหนึ่งจะเป็น Type C อีกพอร์ตหนึ่งจะเป็น Type A นะครับ สามารถจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ สิบแปด วัตต์กันเลยทีเดียวในส่วนของราคานะครับ ถ้าเป็นโปรโมชั่น แปด เดือน แปด เนี่ย เพื่อนๆหาซื้อเจ้าตัว VIVAN เอ็ม สิบ ตัวนี้ได้ในราคาไม่เกิน ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนช่องทางการจำหน่ายเนี่ย เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้อยู่ที่ Shopee Lazada และ JDcentral สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวสินค้าจากทางค่าย UMIDIGI นะครับ นั่นก็คือรุ่น UMIDIGI เอ เจ็ด Pro นะครับ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยราคาปัจจุบันนะครับจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ราคาที่ผมได้มาจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้รับส่วนลดไป หนึ่งร้อย บาทนะครับ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่สเปคดีมากๆ แล้วก็เรื่องของราคานี่คือทุกคนเนี่ยสามารถจับต้องได้อย่างแน่นอนนะครับ เรามาดูกันในส่วนของการดีไซน์ตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ หน้าจอตัวนี้นะ แล้วก็ด้านหลังนะครับ จะมี กระจกนะครับครอบทับเอาไว้เลยเป็นกระจก สองจุดห้า ดี นะครับทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยในส่วนของฝาหลังนะครับตัวนี้เพื่อนๆเห็นไหมอ่าลวดลายของเขานะครับสวยงามมากๆเลยเป็นประกายเหมือนน้ำทะเลนะครับให้ความรู้สึกว่าลึกลับน่าค้นหามากๆคือในเรื่องของการดีไซน์ต้องบอกว่าเขาดีไซน์ได้สวยงามแล้วก็พรีเมียมมากๆเลยไม่เพียงแค่ด้านหลังที่เป็นกระจกเท่านั้นนะครับในส่วนของกรอบเครื่องนะครับนี่ตัวเคสของเขานะครับจะเป็นงานโลหะด้วยนะครับเท่าที่ผมเห็นในท้องตลาดณเวลาปัจจุบันนี้นะ ราคา เจ็ดแปดพัน นะครับหรือราคาหลักหมื่นเนี่ยคือส่วนใหญ่แล้วก็ยังเป็นงานพลาสติกอยู่นะแต่ว่าตัวนี้ได้กรอบเป็นโลหะด้วยช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวเครื่องได้เป็นอย่างดีเลยข้อเสียของมันนะครับอาจจะมีนิดหน่อยนั่นก็คือตัวเครื่องเนี่ยอาจจะมีน้ำหนักสักนิดนึงนะครับรุ่นนี้น้ำหนักของตัวเครื่องอยู่ที่สองร้อยสิบสองกรัมนะครับนะประมาณนี้เพื่อนๆมาดูกันที่การดีไซน์ของหน้าจอกันหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้การดีไซน์ของเขาจะเป็นแบบ Water Drop Display นะครับหรือว่าหน้าจอแบบหยดน้ำนั่นเองส่วนชนิดของหน้าจอนะครับรุ่นนี้ใช้เป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี เพื่อนๆขนาดของหน้าจออยู่ที่ หกจุดสาม นิ้วนะครับถ้าใครกำลังมองหาเครื่องที่มีขนาดที่ไม่ใหญ่นะครับชอบเครื่องเล็กๆพกพาง่ายรุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยเพื่อนๆและที่สำคัญนะครับในเรื่องของความละเอียดหน้าจอคุณจะได้ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus นะครับราคาเครื่องแค่ สองพัน กว่าบาทเพื่อนๆโอ้โหได้ความละเอียดหน้าจอที่ดีมากๆเลยเพื่อนๆสามารถดูพวก YouTube นะครับได้ที่ความละเอียดสูงสุดเนี่ยจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับนี่คือความละเอียดของฮาร์ดแวร์ที่สามารถดูได้นะครับส่วนคลิปไหนจะดูได้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ หรือ สองพัน กว่าอันนั้นเป็นที่ YouTube เขาปรับค่าความละเอียดให้นะครับในส่วนของการดู Netflix นะครับรุ่นนี้จะสามารถดูได้ที่ แอล สาม นะครับหรือว่าความละเอียดจะเป็น เอช ดี นั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับรุ่นนี้เขาก็ยังมีโหมดถนอมสายตามาให้เราใช้งานด้วยนะครับจะเป็นการลดแสงสีฟ้านั่นเองเพื่อนๆแล้วก็ยังมีในส่วนของธีมสีมืดนะครับมาให้เราใช้งานในส่วนของการใช้งานตอนกลางคืนได้ด้วยนะอ่ารุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากๆแล้วก็ในเรื่องของตัวหนังสือนะครับหลายๆคนอาจจะกังวลใจว่าเฮ้ยฟอนต์มันมีขนาดที่เล็กหรือเปล่าใหญ่ไหมตัวนี้สามารถปรับตัวหนังสือเนี่ยได้อยู่ทั้งหมดสี่ระดับนะครับระดับที่ผมปรับไว้เนี่ยจะเป็นระดับที่สี่นะครับต้องบอกว่าระดับที่สี่เนี่ยมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับรับประกันได้เลยว่าคนที่มีปัญหาในเรื่องของสายตายาวสายตาสั้นเนี่ยก็สามารถใช้งานเจ้าตัว เอ เจ็ด Pro ตัวนี้ได้แบบสบายๆเลยเพื่อนๆแล้วก็ในส่วนของการใช้งานสองหน้าจอนะครับเพื่อนๆรุ่นนี้ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นกันนะครับด้านบนอาจจะดู YouTube ด้านล่างอาจจะเล่น Facebook ก็สามารถทำทั้งสองอย่างได้ไปพร้อมๆกันเลย มาดูกันในส่วนของ ซี พี ยู กันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้เลือกใช้เป็นของ MediaTek Helio พี ยี่สิบสาม นะครับ ตัวนี้ความเร็ววิ่งอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับเพื่อนๆในส่วนของการ์ดจอตัวนี้ถือว่าให้มาดีมากๆนะ ให้มาเป็น Mali จี เจ็ดหนึ่ง เลยนะครับ ตัวนี้โอ้โหหน่วยประมวลผลกราฟิกถือว่าดีมากๆ แล้วก็ในส่วนของการเล่นเกมนะครับ ตัวนี้พี่ใหญ่ไปลอง test มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกม อาร์ โอ วี เนี่ยพี่ใหญ่แนะนำว่าควรจะปรับกราฟิกเป็นแบบมาตรฐานนะครับ หรือว่าปรับแบบต่ำเนี่ยน่าจะสามารถตอบโจทย์ได้ดีที่สุดเสถียรที่สุดแล้วนะครับ พี่ใหญ่ไปลอง test มาเนี่ยจะเป็นการเล่นแบบ สามสิบ frame rate นะครับ เล่นได้ดีไม่มีปัญหาค่อนข้างที่จะไหลต่อเนื่องดี ช่วงที่เวลาเข้าตีนะครับ ก็ frame rate ค่อนข้างนิ่งนะ ถ้าเล่น สามสิบ frame rate เนี่ยไม่มีอาการหน่วงหรือว่าสะดุดอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ เล่นได้ค่อนข้างลื่นมาก ส่วนถ้าใครอยากจะปรับสุดนะครับ อย่างเช่นพวกเกม พับ จี Free Fire อะไรแบบนี้อาจจะไม่แนะนำนะ <laughs> เพราะว่า ซี พี ยู Helio พี ยี่สิบสาม ตัวนี้จริงๆแล้วก็เป็น ซี พี ยู ที่เน้นในเรื่องของการใช้งานทั่วไปนะครับ มาดูกันในส่วนของ แรมกับ ROM กันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้ได้ แรมมาที่ สี่ กิกนะครับ แล้วก็ในส่วนของ แรมจะเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ ด้วย ในส่วนของ ROM นะครับได้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ถ้าพื้นที่การใช้งานไม่เพียงพอ สามารถซื้อ micro เอส ดี card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้ ซึ่งรุ่นนี้ก็รองรับอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ Android สิบ นะครับเพื่อนๆ ส่วนเรื่องของระบบ Security นะครับ รุ่นนี้จะเป็นการปลดล็อกด้วยใบหน้านะครับ หรือว่าจะเป็นการสแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านหลังตัวเครื่องก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ มาดูกันในส่วนของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับเพื่อนๆสำหรับรุ่นนี้ให้ความละเอียดมาที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ ให้มาเยอะมากๆนะ ไอ้รุ่นที่แพงกว่านี้ความละเอียดอย่างมากก็ได้แค่ แปด ล้านเอง แต่ว่าตัวนี้ให้มา สิบหก ล้านเลย ในส่วนของกล้องหลังก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้อีกเช่นกัน ได้มาทั้งหมด สี่ ตัว สี่ เลนนะครับ ด้านบนสุดนะครับจะเป็นเลน macro นะครับเพื่อนๆ ความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ ตัวต่อมาจะเป็นกล้อง วาย นะครับ กล้อง วาย ตัวนี้ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลเลยนะ ราคาปกติแล้วเนี่ยไม่เกิน สามพัน บาทจะไม่มีเลนส์วายมาให้หรอกเพื่อนๆ ถึงมีก็จะได้แค่ ห้า ล้านพิกเซลเท่านั้นนะครับ เท่าที่เห็นในท้องตลาดตอนนี้นะ แต่ว่าตัวนี้ได้มาที่ สิบหก ล้านพิกเซลเลย ตัวต่อมานะครับด้านล่างเนี่ยตัวนี้จะเป็นกล้องหลัก กล้องหลักก็ให้ความละเอียดมามากถึง สิบหก ล้านพิกเซล ตัวสุดท้ายนะครับด้านล่างขวามือตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเลนส์ depth นั่นเองนะครับ ตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล ต้องบอกว่าในเรื่องของกล้องนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าหรือกล้องหลังก็ตาม จัดเต็มจริงๆเพื่อนๆ ทุกความละเอียดเนี่ยถือว่าให้มาเยอะมากๆ ในส่วนของ Wi-Fi นะครับ รุ่นนี้รองรับได้ทั้งสองความถี่เลย สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ก็รองรับ ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ก็รองรับเช่นเดียวกัน ใครชอบดาวน์โหลด อัปโหลดไฟล์ต่างๆนะครับ สามารถตอบโจทย์ได้ดีมากๆ ในส่วนของพอร์ตชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็น Type C นะครับเพื่อนๆ นี่ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกเหมือนกัน โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าไม่เกิน สามพัน บาท ส่วนใหญ่จะไม่มีนะ จะได้เป็น Micro ยู เอส บี ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ถือว่าอาจจะเป็นข้อเสียนิดหน่อยนะครับ กับ rate ราคานี้ได้มาที่ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้รองรับชาร์จเร็วแต่อย่างใดนะ มาดูกันในส่วนของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับเพื่อนๆ มาดูกันที่กล้องหลังก่อน กล้องหลังของเขาเนี่ยมี เอ ไอ ที่สามารถแยกแยะวิเคราะห์ซีนต่างๆได้ค่อนข้างดีนะครับ สิ่งที่พี่ใหญ่ประทับใจนั่นก็คือการถ่ายหมวดอาหารนั่นเอง รุ่นนี้ให้สีสันที่ค่อนข้างสดนะครับ สีสว่างและที่สำคัญเนี่ย contrast ค่อนข้างจัดนะครับ พอเวลาที่เราถ่ายอาหารเนี่ยพอสีมันสด มันก็ทำให้รูปภาพรูปนั้นเนี่ยมันมีความอยากไง เห็นแล้วอยากกินอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ถือว่าถ่ายอาหารได้ดีมากๆ ส่วนการถ่ายวิวทิวทัศน์ทั่วๆไปนะครับ สีสันเนี่ยอาจจะไม่ได้สดมากนะครับ อาจจะเป็นออกแนวธรรมชาติธรรมชาตินะอ่าแต่โดยรวมนะครับ ในเรื่องของความคมชัด contrast ของสีการจัดสีทุกอย่างเนี่ยรุ่นนี้ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดี ถ้าเราเปรียบเทียบกับราคา ต่อมานะครับเป็นการถ่ายรูปบุคคลเพื่อนๆ ตัวนี้พี่เอก test มาให้ดูเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสองแบบนะครับ แบบแรกเลยเนี่ยจะเป็นการถ่ายด้านนอก ถ้าเป็นการถ่ายด้านนอกเนี่ยสีสันค่อนข้างดีนะครับ สีสว่างสีสดมาก ข้อเสียของรุ่นนี้นะครับอาจจะเป็นในเรื่องของท้องฟ้านะครับที่รายละเอียดเนี่ยอาจจะเป็นออกแนวจ้าๆสักนิดหนึ่งนะ แต่ถ้าบอกว่าเป็นตัวแบบเป็นฉากต่างๆอะไรแบบเนี้ยให้รายละเอียดสีสันที่ค่อนข้างชัดเจนดีทีเดียว ส่วนถ้าเป็นการถ่ายภายในร้านกาแฟร้านอาหารอะไรแบบนี้นะครับสีสันเนี่ยค่อนข้างที่จะจืดนะครับ ออกจะเป็นแนวมืดๆสักนิดหนึ่งนะ อ่ะ อันนี้อาจจะเป็นข้อพิจารณาหน่อย แนะนำว่าถ้าจะเป็นการถ่ายวิวทิวทัศน์หรือถ่ายพวกบุคคลเนี่ยไปอยู่สถานที่ที่แสงเยอะๆหรือว่าการถ่ายด้านนอกเนี่ยจะช่วยให้รูปภาพของเรามีความสว่างสีสดชัดเจนดีทีเดียวเพื่อนๆ ส่วนการถ่ายรูประยะใกล้นะครับ หรือว่าการถ่ายรูปด้วยเลนส์ macro ก็สามารถถ่ายได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ระยะโฟกัสของเขาเนี่ยคือได้ใกล้มากๆเลย ตามสายตาแล้วเนี่ยพี่เอกคาดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสองเซนติเมตรเลยนะ ถือว่าถ่ายได้ใกล้ แล้วก็รายละเอียดความคมชัดถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับ มาดูกันที่การถ่ายรูปด้วยเลนส์วายกันบ้างนะครับ กับความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้มุมมองคือกว้างมากนะครับ ข้อเสียของรุ่นนี้อาจจะมีนิดหน่อยนั่นก็คือขอบขอบของรูปเนี่ยมันอาจจะเอียงนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของเลนส์วายอยู่แล้วนะ ในเรื่องของสีสันความคมชัดเนี่ยต้องบอกว่าแล้วแต่สถานการณ์นะครับ ถ้าเราไปถ่ายโดยที่ไม่ย้อนแสงรูปภาพที่ได้ค่อนข้างที่จะสีสว่างสีสดนะครับ แต่ถ้าบอกว่าเป็นการถ่ายย้อนแสงเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาสักนิดนึง รูปภาพที่เราได้เนี่ยอาจจะติดมืดมาหน่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะต้องไปปรับแสงที่หลังอีกสักรอบหนึ่งก็แล้วกัน ในส่วนของกล้องหน้านะครับ มาดูกันหน่อยรุ่นนี้นะครับ ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ ผมถือว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่เซลฟี่ได้ค่อนข้างชัดเจนดีทีเดียว ข้อเสียของรุ่นนี้นะครับอาจจะมีนิดหน่อย นั่นก็คือ beauty ของเขาเนี่ยมันไม่ได้ทำงานไปด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ่ายเสร็จอาจจะต้องไปเข้าแอปตกแต่งอีกสักหนึ่งรอบ ในเรื่องของโทนสีโทนแสงก็ถือว่าใช้ได้นะ ขนาดถ่ายในบรรยากาศในร้านกาแฟเนี่ยยังถือว่าสว่างอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยเพื่อนๆมาดูกันในส่วนของงานวิดีโอกันบ้างนะครับเพื่อนๆรุ่นนี้ความละเอียดที่สามารถอัดได้สูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับรุ่นนี้ในเรื่องของสีสันความคมชัดเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ข้อเสียนี่คืออาจจะมีนิดหน่อยนะครับ นั่นก็คือเวลาเดินเนี่ยมันยังมีอาการสั่นอยู่นะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะใช้วิดีโอกล้องหน้ารุ่นนี้นะครับ อาจจะต้องมีไม้กันสั่นเข้ามาช่วยสักหน่อยหนึ่งนะ
<laughs> วันนี้ร้อนแต่เช้าเลย ในเรื่องของความนิ่งดูได้เลยนะครับ
ส่วนวิดีโอกล้องหลังนะครับ ความละเอียดสูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆ รุ่นนี้ก็เหมือนกันเลยกับกล้องหน้า สีสัน ความสว่าง ความชัดอะไรแบบนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ข้อเสียก็คือเวลาเดินก็ยังมีอาการสั่นเหมือนกันเลยกับกล้องหน้านะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปชมคลิปกันครับ
มา test วิดีโอกล้องหลังนะครับ UMIDIGI เอ เจ็ด Pro นะครับเพื่อนๆ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ จับโฟกัสไวนะครับ
นอกจากนี้แล้วนะครับเขาก็ยังสามารถถ่ายวิดีโอด้วยเลนส์วายได้ด้วยนะครับ โอ้โห นี่คือเครื่องราคา สองพัน กว่าบาทจริงเหรอเนี่ย สีสันความคมชัดเป็นรองกล้องหลักหน่อยๆนะครับเพื่อนๆสีอาจจะจืดไปสักนิดนึงนะ แล้วก็เวลาเดินเนี่ยยังคงมีอาการสั่นอยู่นะครับ จะเป็นโยกเยกโยกเยกสักนิดนึง เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปชมคลิปกันครับ
มา test กันในส่วนของงานวิดีโอด้วยกล้องวายกันบ้างนะครับ ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับเพื่อนๆ มุมมองถือว่ากว้างมากเลยนะครับ อันนี้จะเป็นย้อนแสงนะครับ อ่า ฝั่งนี้บรรยากาศร่มไม้นะครับ อ่า จะประมาณนี้
นอกจากนี้แล้วนะครับเขาก็ยังมีโหมดกลางคืนมาให้เราใช้งานด้วยนะครับเพื่อนๆโอ้อะไรจะขนาดนี้เนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าโหมดกลางคืนของรุ่นนี้อาจจะยังไม่ได้ชัดมากนะครับอาจจะเป็นแค่ระดับพอถ่ายได้ถ้าเราจะไปเปรียบเทียบกับพวกราคา เจ็ดแปดพัน พวกหลักหมื่นอะไรแบบนี้มันไม่เท่าหรอกนะครับแต่ที่มีมาให้ก็ถือว่าดีกว่าไม่มี มาเทสกันในส่วนของงานลำโพงกันบ้างนะครับเพื่อนๆรุ่นนี้มีลำโพงตัวเดียวอยู่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับตัวนี้ผมเปิดสุดเรียบร้อยแล้วนะ
เมื่อเกมรักยังไม่จบ
เบสอยู่ในระดับกลางๆนะครับ
ยังไม่อยากจะนับหยดน้ำตา ก่อนนอนฉันภาวนา
ส่วนเสียงกลางเสียงคนร้องคือดีมากเสียงใส
ให้เขามาด้วยใจไม่จริงจัง แม้รู้ฉันไม่ดีพอ แต่จะขอบอกรักให้เธอฟัง
เฮ้ยถือว่าโอเคนะได้ประมาณนี้
แม้รู้ว่าเกินกำลังที่จะแบกหวัง
ใกล้เคียงกับพวกราคาหกเจ็ดพันเลยนะ
แต่ใจก็สั่งให้รักไป เศษใจเหลือเหลือ ถ้าเธอยังคง
ดีงาม
เผื่อเอาไว้ ถ้าเธอยัง
มาดูกันที่อุปกรณ์ภายในกล่องกันหน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกก็คือในเรื่องของอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับตัวนี้สามารถจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่สิบวัตต์นะครับสองก็คือในเรื่องของสาย ยู เอส บี มีมาให้เราหนึ่งเส้นนะครับตัวนี้เป็นพอร์ต A to C นะครับสามก็คือในเรื่องของเคสนะครับตัวนี้มีเคสแถมมาให้ด้วยจะเป็นงานซิลิโคนนะครับเป็นงานสีดำนะครับเพื่อนๆเราก็ในเรื่องของฟิล์มกันรอยรุ่นนี้ไม่มีแถมมาให้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อนๆถ้าซื้อเครื่องไปแล้วอาจจะต้องเอาไปติดแถวบ้านโอเคนะครับเพื่อนๆและนี่ก็คือรีวิวนะครับเจ้าตัว UMIDIGI เอ เจ็ด Pro นะครับราคาเพียงแค่ สองพัน ปลายๆเท่านั้นเองบอกแล้วว่านี่คือราคาที่ถูกที่สุดและสเปคดีที่สุดณเวลานี้ถ้าใครสนใจสินค้าสามารถคลิกดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยลิงก์ที่พี่เอกแปะเอาไว้เนี่ยเพื่อนๆมั่นใจได้เลยว่าสินค้าที่รับจะเป็นของแท้แน่นอนนะครับเพราะลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้เป็นลิงก์ของทางร้านค้าโดยตรงนะครับสังเกตได้เลยว่าจะมีคำว่า Rasmore มั่นใจได้เลยว่าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครยังไม่กด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเวลาที่มีคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆแบบเนี้ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ